สวัสดีครับผม สวัสดีเดอะค็อปทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมครับผมวันนี้ก็จะมาพรีวิวคุยก่อนเกมนะครับชนห้างยานะครับลิเวอร์พูลเรานะครับชนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมเป็นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมครับเราจะมาดูนะครับว่านักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผมแล้วก็5 เกมหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมแล้วก็ 5 เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับผมแล้วก็ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันมานะครับผมแล้วก็ผลการแข่งขันที่คาดว่า น่าจะเป็นนะครับผม ครับเราจะไม่คุยเยอะๆนะครับผมก็สรุป ข่าวของลิเวอร์พูลเรานะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับเกมนะครับในคืนวันนี้นะครับแข่งเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม โดยผลการพบกันนะครับล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมก็นะครับเป็น วันที่ 12 เดือน 8 ปี 2012 นะครับผมลิเวอร์พูลชนะนะครับเล่นในบ้านชนะไป 3-1 นะครับผม เป็นเกมกระชับมิตรนะครับผมวันที่ 9 เดือน 3 ปี 2005 นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเล่นในบ้านนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเราไป 1-3 นะครับในฟุตบอลรายการยู แชมเปี้ยนลีกนะครับผม วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2005 นะครับผมลิเวอร์พูลเราเล่นในบ้านนะครับชนะไป 3-1 นะครับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมและวันที่ 9 เดือน 4 ปี 2002 นะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะลิเวอร์พูลเรา 4-2 นะครับผมฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ และวันที่ 3 เดือน 4 ปี 2002 เช่นเดียวกันครับผมลิเวอร์พูลเรานะครับเล่นในบ้านชนะ เลเวอร์คูเซ่นไป 1-0 นะครับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับกันพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับผมลิเวอร์พูลแพ้ไป 1 ครั้งนะครับแล้วก็ชนะไป 4 ครั้งนะครับผม พูดได้ว่าผลการพบกันที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเราเป็นต่อเล็กน้อยนะครับผม มีโอกาสที่ดีนะครับกว่านะครับผม และผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับผมวันที่ 2 เดือน 11 ปี 2024 นะครับผมเสมอสตุตการ์ดนะครับเล่นในบ้านนะครับผม ฟุตบอลรายการบุนเดสลีกานะครับผมวันที่ 30 เดือน 10 ปี 2024 นะครับชนะ เอลเวอร์แบกนะครับผมฟุตบอล DFB โพคาไปชนะไป 3-0 นะครับผมวันที่ 27 เดือน 10 ปี 2024 นะครับเสมอเบรเมนไป 2-2 นะครับผมเล่นในบ้านนะครับฟุตบอลรายการบุนเดสลีกานะครับผมวันที่ 20 เดือน 10 ปี 2020วันที่ 19 เดือน 10 ปี 2024 นะครับ ชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป2ประตูต่อ1นะครับฟุตบอล บุนเดสลีกานะครับผมและก่อนที่ หลังจากนั้นนะครับก็วันที่24เดือน10ปี2024เสมอแบรดนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม ไปเยือนนะครับผมส่วน5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับผม วันที่2เดือน11ปี2024นะครับชนะไบรตันไป2ประตูต่อ1นะครับเล่นในบ้านฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมและวันที่31เดือน10ปี2024นะครับเช่นเดียวกันครับชนะไบรตันนะครับออกไปเยือนไป3ประตูต่อ2นะครับฟุตบอลลีกครับนะครับหรือคาราบาวครับนะครับผมวันที่28เดือน10ปี2024เสมออาร์เซนอลไป2ประตูต่อ2นะครับเล่นเป็นทีมเยือนนะครับฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันที่24เดือน10ปี2024นะครับผมชนะไรซิกไป1ประตูต่อ0นะครับไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมวันที่20เดือน10ปี2024นะครับผมชนะเชลซี2ประตูต่อ1นะครับเล่นในบ้านนะครับฟุตบอล รายการ พรีเมียร์ลีกนะครับผมจะเห็นว่า5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับสะดุดเสมออาร์เซนอลไป2ประตูต่อ2นะครับอันนี้เป็นผลที่ยอมรับได้นะครับผล แล้วก็เป็นเกมที่บอกว่าสนุกมันสูสีมากเลยนะครับผม นะครับส่วนนักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผม เป็นอะไรที่น่าคาดการณ์มากเลยนะครับผมว่ามีใคร จะได้ลงสนามบ้างนะครับผม ประตูนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นเคเลเฮอร์นะครับเป็นเคเลเฮอร์นะครับผม เพราะว่า อาริซอนแบ็กเกอร์ก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมส่วน แผงนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นล็อบโบนะครับล็อบโบนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นฟานไดนะครับกับโคนาเต้นะครับโคนาเต้คิดว่าคงอาจจะได้พักนะครับคงเป็นโกเมสนะครับผมเป็นฟานไดกับโกเมสแล้วก็นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมส่วนตรงกลางนะครับแม็กอาลิสเตอร์นะครับจะทำเกมคู่กับกราเฟนแบกนะครับผมนะครับส่วน4ตัวรุกของเรานะครับก็จะเป็น คาดว่าน่าจะเป็นหลุยส์ดีอาร์สนะครับผมจะได้ประจำการฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางก็จะเป็นโซบอสไลน์นะครับผมแล้วก็จะเป็น ฝั่งขวาก็จะเป็นซาร่านะครับก็จะเป็นนูนเยสที่ห้อยอยู่ข้างหน้านะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ11ตัวผู้เล่นของเรานะครับผมส่วน ผลการแข่งขันที่คาดว่านะครับผม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม จะบุกมาชนะลิเวอร์พูล2-0นะครับหรือ2-1นะครับผม ก็ไปคิดกันเอาเองนะครับผมสำหรับ FC ที่ติดตามอยู่ก็จะทราบนะครับผมว่า เป็นยังไงนะครับผมไม่พูดเยอะนะครับผมส่วนนะครับ ฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้เตะแค่ลิเวอร์พูลเรานะครับผมเราก็จะไปดูว่าคู่ไหนที่มีโอกาสน่าจะมีผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการนะครับผม PSV Eindhoven นะครับผมจะเตะกับคิโรนาจากสเปนนะครับผมคิดว่า PSV น่าจะเสมอกับคิโรนานะครับผม1-1นะครับผมส่วน สโลวานบาติสลาวานะครับผมเล่นกับดินาโมซาเกร็บนะครับก็จะเป็นเสมอกันไป1-1นะครับผมลิเวอร์พูลเรานะครับจะพ่ายคาบ้านให้กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ นะครับ1-0หรือ2-1หรือ2-0นะครับผมเรอัลมาดริดจะชนะเอซีมิลาน1-0นะครับผมแมนซิตี้จะบุกชนะสปอร์ติ้งลิสบอน2-1นะครับผมยูเวนตุส จะชนะเรอัลมาจะชนะเรอัลนะครับจากฝรั่งเศสไป1-0หรือ2-1นะครับผมดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับจะชนะสตวมกาดนะครับ2-0หรือ2-1นะครับผม ส่วนโมนาโกนะครับก็จะ บุกไปนะครับเสมอกับโบโลญญา1-1นะครับผมเซลติก ก็จะเสมอกับไลซิกไป1-1นะครับผมสำหรับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี้นะครับผมที่คาดว่าความน่าจะเป็นนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้คุยก่อนเกมก็ประมาณนี้ครับผม คุยหลังเกมก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะมีไหมนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่สบายเป็นหวัดนะครับก็กำลังจะ ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ทำคุยหลังเกมด้วยนะครับผมก็ก่อนจบคลิปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก The Kop ไวขึ้นนะครับผมผู้ติดตามครบ 1,000 คนเมื่อไหร่นะครับผม เราจะไลฟ์สดได้นะครับ ฝากด้วยนะครับผมครับสำหรับถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ฝากด้วยนะครับ ไว้นะครับกด sub ตัวแดงๆนะครับผมโอเคครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ